ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาชมนะ พระเครื่องของหลวงปู่ศูนย์จันทวันโนนะแห่ง วัดป่าอิสระธรรมนะ สกลนคร วันนี้ผมขออนุญาตพาชมนะ ขุนแผน พายกุมารนะของหลวงปู่ศูนย์จันทวันโน เป็นพระขุนแผนที่น่ารอที่สุดนะเท่าที่ผมเคยเห็นมานะ พุทธคุณของพระหลวงปู่ศูนย์นะเท่าที่รู้ส่วนมากก็จะควบคุมทุกด้านนะ ส่วนมากจะเน้นไปทางโชคลาภเมตตามหานิยมนะป้องกันภัยนะ เป็นพระขุนแผนที่หน้าตาหล่อนะผมว่านะเท่าที่เคยเห็นมา ของท่านน่าจะ หน้าตาหล่อสุดแล้วนะ ข้างหลังก็จะเป็นน่าจะเป็นยันนะยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ นะโมพุทธายะ ราคาไม่แพงนะองค์นี้เท่าที่ผมประมูลได้นะประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ ถ้าใครสนใจก็ไปเข้าไป ประมูลได้นะที่กลุ่มหลวงปู่ศูนย์จันทวันโนนะถือว่าราคาไม่แพงนะน่าเก็บ เพราะว่าเป็นพระที่สวยนะหน้าตาสวยคม แล้วก็หลวงปู่ศูนย์จันทวันโนอธิษฐานจิตนะ น่าจะเสกพร้อมกับรุ่น ศูนย์รวมทรัพย์นะ พุทธคุณก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะ จะครบทุกด้านนะของท่านนะแต่ว่าท่านจะเน้นไปทาง เมตตาโชคลาภนะป้องกันภัยนะ ก็สวยนะผมว่านะ ใครสนใจก็ไปเข้าไปกลุ่มนะกลุ่มหลวงปู่ศูนย์จันทวันโนได้นะ พระขุนแผน พายกุมาร ในกล่องก็จะประมาณนี้นะกล่อง พระขุนแผนพายกุมาร หลวงปู่ศูนย์จันทวันโนวัดป่าอิสรธรรม วันนี้น่าจะมีเท่านี้นะ ไปแล้วครับ